สวัสดีครับ รายการ Global Wrap พบกับผมวิวรณ์แมทธิว รัตนธราธรเป็นผู้ดำเนินรายการ และคุณธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์ตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซีมิโก้วันนี้เราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณธีรพัฒน์เล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
ครับดัชนีตลาดหุ้นในช่วงเข้าสู่สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปิดผสมนะครับโดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยบวกขึ้นมา 1.7% ระหว่างสัปดาห์นะครับมาปิดที่ 3,699 จุดนะครับซึ่งเป็นสถิติสูงสุดใหม่ในสัปดาห์นั้นนะครับพร้อมกับดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์แล้วก็ดัชนี NASDAQ ก็มีการทำสถิติเหมือนกันนะครับทั้งนี้เนี่ยดัชนีได้เซนติเมนต์บวกจากการคาดหวังต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับที่มีการหยิบขึ้นมาเจรจาใหม่อีกครั้งแล้วก็การคาดหวังต่อผลของวัคซีนโควิด -19 ท่ามกลางการแพร่ระบาดที่สูงขึ้นแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานที่ชะลอตัวลงก็ตามอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองดูในดัชนีตลาดหุ้นห้างเส็งของฮ่องกงเนี่ยก็มีการย่อลงเล็กน้อยนะครับ 0.22% นะครับหลังจากที่ดัชนีนี้มีการบวกติดต่อกันมา 4 สัปดาห์นะครับก็มาจากเหตุความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและก็จีนหลังสหรัฐเนี่ยมีการขึ้นบัญชีดำบริษัทจีนที่มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพ
ครับผมต่อไปผมอยากจะให้คุณธีรพัฒน์เล่าเรื่องเมื่อ Digital Transformation เนี่ยว่ามันส่งผลกับการที่ธุรกิจให้บริการซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการสื่อสารในองค์กรอย่างไรบ้างครับ
ครับการเกิดขึ้นของ Digital Transformation เนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีมาปรับปรุงการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทำให้บริษัทและก็องค์กรรวมทั้งรัฐบาลเนี่ยต้องมีการปรับตัวอย่างรวดเร็วไม่เช่นนั้นก็ต้องถูกทำให้หยุดชะงักนะครับประกอบกับที่ผ่านมาเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ต้องมีการล็อกดาวน์แล้วก็มีผู้คนจำนวนมากที่ต้องทำงานอยู่กับบ้านประกอบกับการติดต่อสื่อสารในบริษัทสมัยนี้เนี่ยไม่ถูกจำกัดด้วยการใช้อีเมลและก็โทรศัพท์อีกต่อไปส่งผลให้ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารในองค์กรเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างมากนะครับเช่น Zoom แล้วก็ Microsoft Teams นะครับนอกจากนี้ก็ยังมี Slack นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสื่อสารภายในทีมซึ่งอยู่ในตลาดนี้มานานกว่า
ครับผม Slack นี่ชื่อดูเท่มากเลยนะครับ อยากให้ช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับว่าบริษัทเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าท่านผู้ฟังหลายท่านยังไม่ค่อยรู้จัก Slack มากนักนะครับสิ่งที่ทำให้ Slack เนี่ยเหมาะสำหรับการทำงานก็คือมีฟีเจอร์ Channel นะครับซึ่งก็มีการซอยห้องย่อยๆในทีมใหญ่โดยแต่ละ Channel เนี่ยก็จะมีจุดประสงค์ของตัวเองนะครับไม่พูดคุยทุกอย่างในห้องเดียวกันแล้วก็อีกฟีเจอร์ใหญ่ที่ทำให้ Slack เนี่ยกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการทำงานได้ดีก็คือการใช้งานร่วมกับเครื่องมือตัวอื่นที่มีอยู่ในตลาดนะครับโดยมากก็จะทำให้การใช้งานเครื่องมือนั้นๆเนี่ยง่ายขึ้นนะครับโดยจากภายใน Slack เลยเนี่ยก็มีการใช้แอปพลิเคชันที่เรียกว่า Trello หรือว่ามีการแบ่งงานในทีมหรือว่ามีการกดปุ่มประชุม Zoom กับทีมได้ทันทีครับ
Slack นี่เขามีผู้ใช้บริการเยอะไหมครับในปัจจุบัน
ครับ Slack เนี่ยเป็นบริษัทที่มีการเติบโตสูงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้บริการต่อวันเนี่ยมากกว่า 12 ล้านคนใน 150 ประเทศทั่วโลกนะครับ ก็ถือว่าโตขึ้นถึง 3 เท่าตัวนะครับ จากที่มีผู้ใช้บริการแค่ 4 ล้านคนต่อวันในปี 2016 นะครับ แต่ก็มีคู่แข่งสำคัญอย่าง Microsoft Teams ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้สูงถึง 115 ล้านคนนะครับ ด้วยความที่ทีมเนี่ยผูกกับ ตัว Microsoft Office 365 นั่นก็คือเป็นจุดแข็งของทีมที่เหนือกว่า Slack นะครับ ก็คือสามารถการทำงานร่วมกับชุดโปรแกรม Office ได้อย่างสะดวกครับ
ผมเคยได้ยินว่า Facebook เขาก็ทำธุรกิจแนวๆนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีตัวแพลตฟอร์มที่ว่า Workplace นะครับของ Facebook นะครับ ซึ่งก็มาจากแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ตัว Facebook เนี่ยมีผู้ใช้งานถึง 2,000 ล้านคนนะครับ เห็นได้ชัดว่าทั้งสองเจ้าเนี่ยมีข้อได้เปรียบคือฐานลูกค้าที่มีจำนวนมาก แล้วก็มีความพร้อมด้านเงินลงทุนนะครับ จึงทำให้ Slack เนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่บริษัทเทคโนโลยีนิยมทำกันก็คือการควบรวมกิจการนั่นเองครับ
ครับผมได้ยินว่า Salesforce ทำข้อตกลงซื้อกิจการ Slack ช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับผม
ครับก็วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยSalesforce นะครับหรือชื่อย่อว่า CRM เนี่ยก็ได้ทำข้อตกลงเข้าซื้อกิจการ Slack Technology นะครับซึ่ง ชื่อย่อว่า Work นะครับ WORK นะครับที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐทั้ง 2 บริษัทนะครับโดยผู้ถือหุ้น Slack จำนวน 1 หุ้นเนี่ยก็จะได้รับเงินสด ประมาณ 27 เหรียญนะครับแล้วก็จะได้รับหุ้นSalesforce อีกจำนวน 0.0776 หุ้นนะครับซึ่งคำนวณออกมาเนี่ยคิดเป็นมูลค่ากิจการของ Slack เนี่ยประมาณเกือบ 28,000 ล้านเหรียญนะครับก็เลยทำให้ดีลการซื้อกิจการของ Salesforce ครั้งนี้เนี่ยสูงสุดนับตั้งแต่ที่บริษัทได้มีการซื้อกิจการมาครับ
ครับผมอยากให้ช่วยทบทวนความทรงจำให้นักลงทุนฟังอีกครั้งครับว่า Salesforce เขาทำธุรกิจด้านไหนครับ
ครับ Salesforce เนี่ยถือเป็นบริษัทผู้บุกเบิกการใช้ Cloud Computing นะครับมาให้บริการซอฟต์แวร์ระบบ CRM หรือระบบการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ ที่ปัจจุบันเนี่ยมีองค์กรใช้บริการมากกว่า 150,000 แห่งทั่วโลกนะครับโดยครองส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดนะครับส่วน Slack เองเนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ด้านการสื่อสารนะครับเหมาะสำหรับการใช้ในองค์กรสำหรับการพูดคุยประสานงาน การแชร์ข้อมูลตามงานที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยเหนือกว่าโปรแกรมสื่อสารทั่วไปที่มีการใช้ในแง่ของการใช้ส่วนบุคคลครับ
แบบนี้ผมว่า Slack เหมือนการนำเอา LINE มารวมกับ Facebook ใช่ไหมครับผม
ครับก็ใช่ครับนอกจากนี้เนี่ย Slack เนี่ยก็ยังมีบริการเชื่อมต่อกับโปรแกรมต่างๆ ที่มีประโยชน์กับการทำงานอีกกว่า 1,500 แอปพลิเคชันนะครับอย่างเช่น Twitter Dropbox Google Drive ก็ทำได้บน Slack แพลตฟอร์มเดียวนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาสับเปลี่ยนแอปพลิเคชันไปมาแต่อย่างใดนะครับ ส่วนภายในแพลตฟอร์มของ Salesforce เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันให้ใช้งานมากมายนะครับ จากที่มีผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ และก็หุ้นส่วนทางธุรกิจในการสร้างและก็คิดค้นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ภายใต้ระบบนิเวศของ Salesforce ที่มีจำนวนผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ถึง 4 ล้านราย ในการสร้างสรรค์แอปพลิเคชันที่นำมาใช้ร่วมกับ Salesforce อย่างไรก็ตามเนี่ยแอปพลิเคชันด้านการสื่อสารของ Salesforce เนี่ยยังเพิ่งพัฒนาได้ไม่นานนะครับ การที่ Salesforce ซื้อ Slack เนี่ยก็จะทำให้ฟังก์ชันการใช้งานของ Slack เนี่ยมาเป็นฟีเจอร์หนึ่งในแพลตฟอร์มของ Salesforce นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ใช้ซอฟต์แวร์ CRM เนี่ยสามารถสื่อสารระหว่างกันในองค์กร แล้วก็รองรับการทำงานแบบรีโมทได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการควบรวมกิจการระหว่าง Salesforce กับ Slack เนี่ยถือว่าเป็นการผสมผสานจุดแข็ง และก็ปิดจุดอ่อนที่แต่ละบริษัทมีนะครับ และก็สามารถลดระยะเวลาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้เงินลงทุนที่สูงด้วยครับ ในขณะที่ Slack เนี่ยก็จะได้ฐานลูกค้ามากขึ้นนะครับ และหากมีผู้ใช้จำนวนมากขึ้นเนี่ยเชื่อว่าผู้พัฒนาโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมาทำแอปพลิเคชันต่อยอดให้กับ Slack ซึ่งก็เป็นการรูปแบบการร่วมมือทางธุรกิจที่เห็นได้ชัดนะครับในกลุ่มบริษัทซอฟต์แวร์
ครับผมถ้าพูดจากตัวดีลเนี้ยฮะไม่แน่ใจว่าคิดว่าดีลเนี้ยมันถูกหรือแพงครับผม
ครับก็มองในแง่ของตัวแพลตฟอร์มของ Slack นะครับก็ Slack เนี่ยก็เป็นบริษัทที่มีการเติบโตที่สูงนะครับจากจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้น 3 เท่าตัวในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับในขณะที่รายได้ของบริษัทเนี่ยในปีการเงินที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 630 ล้านเหรียญนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 6 เท่าตัวในช่วงเวลาเดียวกันนะครับโดยในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็มีรายได้ 235 ล้านเหรียญหรือว่าเพิ่มขึ้น 39% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับแต่บริษัทก็ยังมีผลขาดทุนอยู่ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยมองว่าการซื้อ Slack ของ Salesforce เนี่ยในมูลค่าเกือบ 28,000 ล้านเหรียญเนี่ยมีมูลค่าสูงเกินไปนะครับจริงๆอันที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ย Microsoft ก็คิดจะเข้าไปซื้อกิจการ Slack เหมือนกันนะครับด้วยมูลค่าประมาณ 8,000 ล้านเหรียญนะครับแต่ก็ตัดสินใจมาพัฒนาแอปพลิเคชันเองนะครับซึ่งถ้าหากพิจารณาจากมูลค่ากิจการที่ซื้อเนี่ยต่อรายได้ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 เท่านะครับของตัว Slack นะครับที่ Microsoft คิดจะซื้อนะครับในขณะที่ Salesforce เนี่ยซื้อ Slack ด้วยมูลค่ากิจการที่ประมาณ 28,000 ล้านเหรียญนะครับเมื่อเทียบกับรายได้ Slack ที่คาดว่าจะอยู่ในราวประมาณเกือบ 900 ล้านเหรียญเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 32 เท่านะครับซึ่งก็ต่ำกว่าที่มูลค่ากิจการที่ Microsoft เนี่ยเคยคิดจะซื้อนะครับส่วน Salesforce เองเนี่ยก็มีการใช้เงินไปแล้วกว่า 35,000 ล้านเหรียญนะครับในการทำ M&A นะครับส่วนมูลค่าตลาดของหุ้น Salesforce เนี่ยก็เพิ่มขึ้น 6 เท่าตัวนะครับในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเป็นปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ 2 แสนล้านเหรียญนะครับแล้วก็ทำให้ Salesforce หรือ CRM เนี่ยเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับซึ่งเราคิดว่าดีลการซื้อ Slack ของ Salesforce ครั้งนี้เนี่ยก็จะไม่ทำให้นักลงทุนผิดหวังครับ
ครับผมก็ก่อนที่จะปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade วันนี้ผมขอขอบคุณคุณธีรพัฒน์อีกครั้งนะครับสำหรับข้อมูลเรื่องหุ้นและเศรษฐกิจต่างประเทศสำหรับนักลงทุนพบกันใหม่รอบหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ